สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr
Wènwěr
วันนี้นะคะเราจะมา react BonBonGirls นะคะ ชื่อเพลงเป็นภาษาจีนนี่แล้วนะคะ <laughs> เธออ่านออกวะ
เราจะขอข้ามมันไปนะคะ
อ๋อค่ะข้ามมันไปเลย เรารู้ว่าอันนี้จะเป็นแบบเหนือใส่ชุดแบบจีนนิดๆเนาะ
ชุดจีนโบราณเนาะแบบพีเรียดอะไรอย่างนี้
ใช
เห็นเขาว่ามันจริงๆเป็นเจ็ดสาวที่แบบมี
่
story ด้วยแต่ฉันไม่ได้ดูความหมายเห็นมีคนทำอยู่แต่แบบไม่ได้แบบไม่ได้อ่านอะ
เออเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปอ่านเพราะว่าเดี๋ยวเราโดน
เพราะรู้ไงว่าเดี๋ยวจะแบบ
spoil <laughs> เราเออเพราะว่าเขาลงมาสักพักกันแล้วก็เพิ่งมีเวลานี่เราก็คือข้ามไปเยอะมากอะไปเลยนะ
เออเดี๋ยวแบบรู้อะไรเงี้ย เออ
อ่ะอยู่ไหนนะ
ไปแหละ
อันนี้เป็นแบบทอผ้าหรือเปล่า อ๋อนี่ไง อืมสวยมากทุกคนเลยอะ
สวยมาก โอ้โห
樱花浪，午夜火，
โอ้โห
听谁问道？
ขนลุกอะ
เสียงเสียงซีหลินคือแบบ
何处是家乡？
จริง
今夜冷，清秋凉，遥远的风中，
อันนี้เจ้าเย่ปะ
你在吟唱。
เขาชื่อเจ้าเขาชื่ออะไรนะ
ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน
隔山远，世事忙，
อันนี้น่าจะอี้จินถูกปะ
今生你我，两两又相望。看风月变
น่าจะตามอันดับปะตอนเนี้ย
แต่จั่วเสวียนใช่ปะ
心这一世
เขาสวยมากนะ อันนี้เหมือนแบบ
两两再相
ต้องไปไหนสักที่หนึ่งอะ
北楼见过客，惊扰了无眠。雨敲窗沿，冷风一线，就是
สวยทุกคน
怎如烟。泛知情，风景已变迁，再为你万水千山走遍。残阳里，脉脉珠栏静影，黯然情绪，未饮先如醉。愁无际，暮云过了，秋光老尽，故人千里，近日凝碧。隔山月，世事梦，今生你我，
แต่หลิวซิงหนิงอะสวยมากเลยนะ
两两的相望。
เธอว่ามันมีซับปะ
风月，别
ไม่รู้อะ
ไม่ทันแล้ว
心霜，
ลืมนึกถึง
这一时候，两两再相望。一轮明月，照亮了尘缘。梦中曾见，前世之了，纵可断笑别。望年来，江河清浅，光年里一眼万年。雨晴气爽，伫立江楼望处，澄明远水生光，重叠木山耸翠，遥认断桥幽静，隐隐渔村
แต่เขาทำ MV สวย
向晚孤烟起。谁楼前过客，谁楼前过客，惊扰了
แต่สวยแบบสวยมากอะสวยทุกคนเลย
月桥重烟，冷风一线，旧时散如
ในใจก็คืออยากรู้ความหมายเพลงมากเลยตอนนี้
痴情。
เราต้องไปหาแยกนะ
เออ
一变迁，在为你万水千山走遍。谁知是字字分别？平花落，
โอ้เสียงนี่นี่
午夜黄，听声问道，何处是潇潇？
โอ้ยขนลุกเลยอะ ดีอะ
ดีทำดีมาก
ดีมากเลยอะแล้วก็คือแบบ อยากอ่านซับไง บ้าบออ่าแป๊บนึงนะ <laughs> แต่ว่าเหมือนจะไม่มีซับแหละใช่ใช่ไม่มีซับ
เออ คือเราต้องไปหาเอาเองแล้วนะคะ
ใช่จะไปหาเอาข้างนอกสวยทุกคนเลยก็คือที่เงียบๆคือตั้งใจมากตั้งใจดูมากอะ
คือเราตั้งใจดูว่าแบบเฮ้ยมันอะไรนะอะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้จริงๆเออแบบแต่ไม่รู้ไงเออต้องไปหาด้วยว่าที่เขาบอกว่าเออเจ็ดสาวแบบเจ็ดเรื่องราวนี่คือแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่าใครทำอะไรเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดอยู่ในใจ เออต้องไปหาจริงๆอะ เออต้องไปหา
เป็นใครหรือแบบไม่รู้อ่ะ แต่จะหาเจอไหมวะเห็นตั้งนานแล้ว
น่าจะไม่เจอแล้วแหละ
อืม
เออก็เดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกัน
เออเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหลังไมค์ของพวก่เรา
ใช ใช่ก็เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยฟังก็คือไปฟังนะคะเพราะว่า
ใช่
เพลงเพราะมาก ช่วงนี้กำลังอินไง อินกับเพลงจีนมากๆ
อืม
ก็เลยจะต้องแบบว่าเดี๋ยวไปฟังเรื่อยๆนั่นแหละช่วงนี้อินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเควันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย